โอเคครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมีคาบูมานำเสนออีกแล้วนะครับผมทุกคนอันนี้ก็เป็นคาบู lectron นะครับผมทุกคนนี่ ให้ดูชิ้นงานเลยคันนี้เป็นคาบู lectron ปาก30กี่มิลว่า38มิล38มิลนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น lectron แท้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้ นี่ดูรหัสได้เลยนะครับผม ดูได้เลยแบบใสๆแบบเลี่ยมๆเลยนะครับผมสภาพก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับผมสภาพ นี่ เห็นไหม
ไม่เผาสิแตกเผากับหยังเนอกบัดนี้เนาะ
อันนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 16,500 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับผม 16,500 บาท หรือว่าถ้าใครสนใจก็มาดูของได้ที่ชลบุรีนะครับผมทุกคน นี่ ตัวนี้นะครับผม 16,500 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถทัก ID Line มาได้นะครับผมทุกคนนี่ 16,500 บาทนะครับผม ต่อราคาได้นิดหน่อยนะครับผมไม่เยอะนะครับผมโอเคอิเล็กตรอนจบไปนะครับผมก็จะมีคาบูหัวใจอีกตัวหนึ่งมาให้ทุกคนรับชมเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็เป็นคาบูไหจัวนะครับผมหรือว่าหัวใจนะครับผมพี่หัวใจตรงไหนวะนี่หัวใจตรงนี้ ที่เขาเรียกกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรหัส 5US1 นะครับผมรหัส
มันมีแต่หา NU บ่แม่นบ่
นี่นะครับผมเห็นไหม รหัสนะครับผม
ภาคพิษแล้วนี่เจ้า
5SU 100 G311 นะครับผมเนี่ยรหัสมันตรงนี้
5U แต่กล้องโทรศัพท์มันอ่านกลับกันแล้วเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นคาบูหัวใจปาก 40 มิลนะครับผมอันนี้ก็ขยายปากมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน สภาพก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับผมสาย พร้อมครบนะครับผม อันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 8,500 นะครับผมคาบูตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันถ้าใครสนใจก็สามารถทัก ID Line มาได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ข้างล่างนะครับผมหรือว่าใครอยากจะดูขอรูปเพิ่มอะไรหรือว่ายังไงก็ สามารถทัก ID Line ผมมาได้เลยนะครับผมสามารถทัก Line ผมมาได้เลยในสภาพก็จะครบๆนะครับผม นี่
อันนี้ลูกเดิมเหรอพี่โจ
สองตัวถ้าใครสนใจมายกไปทั้งสองตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ โอเค